คือบริษัทก็ขายของไม่ได้ พอขายของไม่ได้ ตอนนี้สิ่งที่หล่อเลี้ยงเรามันก็จะมีอยู่แค่สิ่งเดียว ลูกน้องเนี่ยยังมีในส่วนของภาครัฐที่เข้ามาช่วย แต่ตอนนี้มาตรการ SME ไม่มี อย่างออฟฟิศเราเนี่ยจริงๆเราก็บอกนะครับว่าใครที่จะสมัครใจหยุดงานก็ได้นะครับ
ฮะ
เพราะว่าจะมีบางส่วนอย่างเจ้าหน้าที่ที่โรงงานเขาจะมีบางส่วนประมาณ 4-5 คนที่สมัครใจหยุดงาน เราก็โอเคเราก็รับทราบและยินดี แต่ว่าบางส่วนส่วนใหญ่อะ ก็จะกลับมาทำงาน เพราะว่าถ้าหยุดงานแล้ว บริษัทก็ จ่ายตังค์ลำบากอะนิดนึงเพราะว่าพอคือบริษัทก็ขายของไม่ได้
ใช่ฮะใช่ฮะ
พอขายของไม่ได้ ตอนนี้สิ่งที่หล่อเลี้ยงเรามันก็จะมีอยู่แค่สิ่งเดียวนะครับ แล้วก็มันก็เลยทำให้งานที่อย่างพี่เผือกเนี้ย พี่เผือกเป็นผู้กำกับ พี่เผือกผู้กำกับนะครับเนี่ยผู้กำกับ
พวกทำคลิปวิดีโอพวกถ่ายรายการพวกนี้ทุกอย่างต้องงดเลยต้องงดเลยเราก็ต้อง
อ่า ใช่งดเลยนะฮะก็ต้องมาทำอย่างอื่นแทน
เปลี่ยนมาทำอย่างอื่นอะไรที่พอจะช่วยได้ที่ออฟฟิศอ่ะเราก็เต็มใจเราก็มาช่วยโดยที่แบบ
อืม ครับ อืม ใช่
คือออฟฟิศอยู่ได้เราอยู่ได้อะไรเงี้ยอ
อืม
ย่าไปคิดแบบ เฮ้ย กูไปมึงไม่ไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยปวดหัว
ใช่บางทีถ้าเราคิดแต่อย่างนั้นน่ะ คือถ้าสมมติว่าเอาง่าย หลายๆหลายๆคนที่มีเจ้านายเป็น SME อย่างผมเป็น
ฮะ
SME ใช่ไหม ถ้าเจ้านายขายของไม่ได้ แต่เราเรียกร้องที่จะเอาเงินเดือน แต่คือสภาวะมันไม่เอื้ออำนวยที่เจ้านายจะจ่ายให้ได้อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
แล้ว ถ้าเจ้านายแบบไม่รู้ทำไง ปิดเลิกกิจการทำไง
จบจบเลย
จบทั้งเจ้านายและลูกน้องเลยนะ
พังกันหมดเลยฮะ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ใจเขาใจเรา ผมไม่ได้พูดในแง่แค่เป็นเจ้านายนะครับ เราก็อยากให้เข้าใจเรานิดนึงนะครับ บางทีก็เราก็เข้าใจลูกน้องว่าถ้าไม่มีเงินเดือน
ฮะ
ไม่มีอะไรก็อยู่ลำบากใช่ไหมฮะแต่ลูกน้องเนี่ยยังมีในส่วนของภาครัฐที่เข้ามาช่วยนะครับ
ใช่ฮะ
แต่ตอนนี้มาตรการ SME ไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยพนักงานบริษัทเราก็เลยรวมตัวรวมใจกันมาทำงาน
ใช่ฮะ
แต่ทำงานเนี่ยต้องอยู่ในมาตรการ จะเข้าออฟฟิศมาก็ต้องติดๆยิงหัวก่อน
ใช่ฮะ
ยิงหัวเสร็จล้างมือล้างมือเสร็จฉีดสเปรย์
Me Infinity.